ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วกันด้วยนะครับก็บมาพบกับเอียอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยู่กันในเว็บไซต์ p t Wallet นะครับซื้อสินค้าของคลิปนี้นะครับเอ๋อ e ก็จะมาแจ้งสินค้าของกิจกรรมแจกเครดิตฟรีรของทางเว็บไซต์นะครับตอนนี้นะครับตังเว็บไซต์ p t Wallet นะครับก็มีกิจกรรมแจกเครดิตฟรี ให้กับสมาชิกใหม่ทุกคนคนละ100นะครับสามารถตอนได้สูงสุดคนละ300นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากรับเครดิตฟรีนะครับก็สามารถสั่งรายละเอียดในสังของเครดิตฟรีคลิปวอีโอนี้ได้เลยนะครับ ในซองของใครที่สนใจนะครับอยากรับเครดิตฟรีหนึ่งร้อยต่อได้สามร้อยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปรับนะครับหนึ่งนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์สองกดติดตามสามกดคอมเมนต์และสี่แคปหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยนะครับเพียงเท่านี้นะครับทุกคนจะได้รับเครดิตฟรีคนละหนึ่งร้อยแบบไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์ที่สําคัญนะครับอย่าลืมแคปในซองของหน้าจอส่งให้แอดมินนะครับในซองของเว็บไซต์ pc wallet นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเว็บนะครับที่ไม่ต้องฝากตอนตามเอเจนต์นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บที่เป็นเว็บตรงนะครับเเปป็็นออีีกวบท่ลดภัย และมันคงนะครับมีผู้เล่นมากกว่า1ล้านคนในปัจจุบันนะครับใครอยู่ที่มองหาในส่องของเว็บเก,บเกมดีๆนะครับต้องห้ามพลาดด้วยกันนะครับในส่องของเว็บไซต์ PG Wallet นะครับอีกหเว็บนะครับ ที่มีบริการฝากถอน,านตามตู้มันนี่วอลเล็ตน,นะครับใครที่ไม่มีสังกองบัญชีธนางคารนะครับเว็บตัวนี้ก็มีให้เลือกเล่นครบจบทุกเกมน,นะครับใครที่มองหาเว็บเกมดีๆต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับเว็บไซต์ p ี Wallet น,นะครับอีกหนึ่งเว็บที่แตกดีนะครับปลอดภัยมั่นคงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในส่งนของเว็บตัวนี้นะครับใครที่จะ รับในส่วนของเครดิตฟรีนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ1กดไลค์2กดติดตาม3กดคอมเมนต์และ4แคปหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยนะครับนี่ครับแตกดีมากนะครับเดี๋ยวบอกเลยว่าแตกดีมากเป็นหนึ่งเว็บนะครับที่แตกโคตรดีเลยนะครับดอกเดียวหกหมื่นนะครับกอร์ซอบใครที่อยากรับเครดิตฟรีนะครับอย่าลืมเด็ดขาดนะครับ1กดไลค์2กดติดตาม3กดคอมเมนต์และ4แคปหน้าจอส่งให้แอดมินได้เลยเพียงเท่านี้ทุกคนจะได้รับเครดิตฟรี คนละ100แบบไม่ต้องฝากไม่ต้องแชร์รับทันทีคนละ100นะครับเว็บตัวนี้มีแอดมินบริการ24ชั่วโมงและเครดิตฟรีสามารถรับได้ทุกวันนะครับ1วันต่อ1ครั้งเท่านั้นนะครับใครที่สนใจนะครับไปรับที่แอดมินได้เลยเดี๋ยวเี๋ยตทำการแปะสกรองลิงก์ไว้ให้นะครับก็ในสกรองคลิปนี้นะครับเอเยอจะมาแจ้งเพียงเท่านี้นะครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร้ กดแชร์ share, และกดกระดิ่งให้กับเอียด้วยนะครับก็สับคลิปดูนี้เอียดก็ต้องขอตัว,วลาไปก่อนนะครับไวเ้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีอหน้าสับในคลิปนี้สวัสดีครับ